วันนี้เราจะมาทำคั่วกลิ้งเนื้อสับนะครับ วัตถุดิบประกอบด้วยนะครับพริกแกงใต้ เนื้อสับ พริกไทยอ่อนตะไคร้ซอยใบมะกรูดซอย พริกแดงจินดาซอย ลูกโดด ครับ แล้วก็มี น้ำมันหอย น้ำปลาน้ำตาลทรายครับลงมือทำไปเลยครับ ติดไฟเลยครับ
เนื้อไปรวน
ใส่เนื้อลงไปรวนครับ ใส่น้ำหน่อยนะครับ เนื้อติดกระทะครับเดี๋ยวรวนเดี๋ยวก็แห้งนะครับ ใส่พริกแกงลงไปคั่วเลยครับพริกแกงเผ็ดนะครับพริกแกงใต้ ใส่เยอะหน่อยครับมีเผ็ดแน่นอนครับ ถ้าเยอะไม่อยากเผ็ดใส่น้อยน้อยน้อยหน่อยก็ได้นะครับ ผัดได้ที่แล้วครับใส่ผักลงไปครับทุกอย่างครับ พริกไทยอ่อน ตะไคร้ซอย พริกแดงจินดาใบมะกรูดนะครับและพริกลูกโดดนะครับใส่คั่วไปเลยครับ ใส่น้ำปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะครับ นิดหน่อยพอครับ น้ำปลาครับ ค่อยๆชิมไปเรื่อยๆครับค่อยๆปรุงไปครับใส่น้ำตาลหน่อยครับ ปิดท้ายพริกไทยนะครับ จากครัวทำเยี่ยงครับอย่าทำอย่างครับความแตกต่างไม่เกิดครับรสชาติใครรสชาติมันนะครับชอบเผ็ดก็ใส่พริกแกงเยอะๆนะครับชอบเค็มใส่น้ำปลาครับชอบหวานก็ใส่น้ำตาลนะครับ ตักเสิร์ฟได้เลยครับ